ตำบลเข้มแข็ง มั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน จากศาสตร์พระราชา สู่การพัฒนาชุมชนอย่างเป็นระบบ ตำบลนาม่อง อำเภอกุดบาก จังหวัดสกลนคร ตำบลเข้มแข็งจริงๆ ควรเป็นแบบไหน ไม่ใช่แค่มีถนนไฟฟ้าหรือสิ่งปลูกสร้าง แต่คือชุมชนที่ผู้คนอยู่ดี กินดี มีอาชีพ มีความสุข พร้อมรับมือทุกวิกฤตได้ด้วยตนเอง ด้วยแนวคิดเศรษฐกิจพอเพียง และศาสตร์พระราชา หลายตำบลในประเทศไทยได้พิสูจน์แล้วว่าความเข้มแข็ง สร้างได้จริงผ่านรากฐาน สาม ประการสำคัญ คือมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืน เริ่มจากความมั่นคง คณะทำงานได้ส่งเสริมการลดรายจ่ายในครัวเรือนได้ด้วยการปลูกผักสวนครัว เลี้ยงสัตว์ ทำอาหารกินเอง เมื่อไม่ต้องซื้อทุกอย่างจากตลาด เราก็มีเงินเก็บมากขึ้น พร้อมทั้งส่งเสริมอาชีพในท้องถิ่น ไม่ต้องจากบ้านไปทำงานไกล สร้างรายได้ให้ครอบครัวและชุมชนเติบโตไปพร้อมกัน เมื่อชีวิตมีความมั่นคงแล้ว สิ่งที่ตามมาคือความมั่งคั่ง การอบรมคนในพื้นที่รู้ทักษะอาชีพที่เหมาะกับวิถีชีวิตและความถนัดไม่ว่าจะเป็นการแปรรูปอาหาร งานฝีมือ หรือภูมิปัญญาท้องถิ่น สิ่งเหล่านี้ถูกต่อยอดกลายเป็นสินค้า โอท็อปที่มีทั้งคุณค่าและสร้างรายได้ให้ครอบครัว พร้อมกันนี้ ยังมีการส่งเสริมให้เข้าถึงแหล่งเงินทุนของหมู่บ้านช่วยให้ชาวบ้านลงทุนต่อยอดธุรกิจของตัวเองได้ง่ายขึ้น สุดท้ายความเข้มแข็งของชุมชนจะไม่สมบูรณ์ ถ้าขาดความยั่งยืนการพัฒนาคุณภาพชีวิต ไม่ใช่แค่ในวันนี้แต่รวมถึงอนาคตของด้วย โดยยึดหลักเศรษฐกิจพอเพียง เป็นแนวทางดำเนินชีวิต รู้จักพอประมาณ มีเหตุผล และมีภูมิคุ้มกันที่ดีพร้อมทั้งร่วมกัน อนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ไม่ว่าจะเป็นการลดขยะ ใช้น้ำอย่างรู้คุณค่า หรือรักษาพื้นที่สีเขียวของชุมชน และที่สำคัญที่สุดคือการส่งเสริมการมีส่วนร่วมของทุกคน ให้รู้สึกเป็นเจ้าของและร่วมกันดูแลชุมชนให้เติบโตไปด้วยกันอย่างมั่นคง ทั้งหมดนี้ไม่ใช่เรื่องไกลตัว แต่คือสิ่งที่ชุมชนเราทำได้ เพียงเริ่มต้นจากสิ่งใกล้ตัวค่อยๆ สร้างค่อยๆ เติม มั่นคงในชีวิต มั่งคั่งในอาชีพ และยั่งยืนในวิถีที่พอเพียง เพราะตำบลที่เข้มแข็งเริ่มต้นจากคนในชุมชนที่ร่วมมือกัน